มาครับวันนี้เรามาเปลี่ยนจอแตกสำหรับตัวนี้เป็นตัว 2485 ตัวนี้เป็น 16 นิ้วปี 2021 จอแตกกันอีกแล้ว นี่หน้าตา LCD ใหม่เรา นี่นะครับ original เลยเป็นงานแท้สีตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเฉพาะไส้ในแล้วแต่เรียกนะครับ ก็จะมีไส้ใน LCD ตัวนี้ก็แตกในส่วนของเป็นเส้นนะครับ น่าจะโดนกดทับมา เส้นก็จะเล็กๆหน่อย โอเค เราได้ QC ทั้งหมดแล้ว ใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลย โอเค ไป เดี๋ยวเราไปแกะเปลี่ยน LCD กัน โอเค เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยน LCD เรียบร้อยแล้ว แน่ อันนี้เป็นตัวจอเก่านะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ฟังก์ชันนะครับ เราได้ทำการ test เรียบร้อยนะครับ นี่สีคุณภาพสีตรงนะครับ ในกรณีที่เราลดแสงกับเพิ่มแสง ชุดกล้องนะครับ ก็ทำงานปกติ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ท่านใดที่ติดปัญหาสำหรับจอรุ่นนี้ค่อนข้างแพงนะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนยก full ก็เปลี่ยนเฉพาะ LCD ได้ เพราะว่าถ้า full ยกหัวเนี่ยต้องมี 3 บวกแน่นอนไป ก็เป็นอันที่เรียบร้อยส่งงานได้ ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ